คราวนี้เรื่องที่เราจะพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องอ่าช่วงนั้นเราก็อยากมีความรักนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งใช่ไหมมันก็ไม่มีเข้ามาหรืออาจจะเจอแต่ว่ามันก็คบกันได้ประเดี๋ยวประดาวก็เลิกกันนะคะ มันเหมือนเรายังไม่รู้จักว่าความรักมัน ความรักที่ดีมันควรจะเป็นหน้าตายังไง มันควรจะมีเป้าหมายในชีวิต มันควรจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ ทั้งต่อตัวเรา ต่อความรู้สึกของเรา แล้วก็ทั้งทั้งคู่ควรจะปรับจูนเข้าหากันนะ ไลฟ์สไตล์ก็ต้องคล้ายๆกันนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เรายังไม่ถึงขั้นนั้น ในช่วงนั้นก็ผ่านไปอ่ะพอสามสิบอ่ะคุณก็คิดว่าคุณเป็นผู้ใหญ่แล้วมากพอ บางครั้งเราอาจก็เราอาจจะโตความคิดเราอาจจะโตกว่าเขา แต่เราดันไปเจอเด็กอย่างเงี้ยสมมติ มันก็ไปด้วยกันไม่ได้เช่นกัน คราวนี้ลากยาวมาจนเรา <laughs> เป็นผู้ใหญ่นะ เป็นผู้ใหญ่แบบสุกงอมแล้ว ผู้ใหญ่แบบสุกงอมเป็นยังไง ก็คือวัยโค้ชนี่แหละเขาเรียกว่าผู้ใหญ่แบบสุกงอมกำลังจะเข้าสู่วัยชรานะกำลังจะเข้าสู่วัยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นน่ะความมั่นคงมันย่อมสำคัญนะคะ ความมั่นคงไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยต้องการแต่เงิน หรือว่าต้องเป็นคนที่มีเงินเท่านั้น แต่มันต้องมั่นคงทุกๆอย่างทุกๆเรื่องนะคะ ความว่ามั่นคงเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงตัววัตถุอย่างเดียว ตัวเงินอย่างเดียว มันต้องมั่นคงทั้งจิตใจ ต้องมั่นคงทั้งทางอารมณ์นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ ดุกดิกดุกดิกดุกดิกแบบวัยรุ่นหรือเป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็วเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในสายตาของของคนในวัยนี้นะเขาจะไม่ได้เขาจะไม่โฟกัสหรือเขาจะไม่มองคุณเลย เพราะว่า วัยเขากับคุณไลฟ์สไตล์อะไรมันจะต่างกัน คุณจะต้องมีความถ้าคุณอ่อนกว่าเขาจะกี่ปีก็แล้วแต่ คุณจะต้องมีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวสูงนะคะเขาถึงจะคนวัยนี้เขาถึงได้เขาถึงจะจะพูดคุยกับคุณได้อะอย่าอย่าพูดถึงขั้นว่าคบเลยนะเอาว่าต้องมีทัศนคติอะไรบางอย่างในการพูดการคุยหรือสนทนาเนี่ยคุณก็จะรู้แล้วว่าคนนี้มีความคิดแบบไหนเหมือนผู้ชายมองผู้หญิงเหมือนกันนะคะ เขามองประการด่านแรกก็จะมองความสวยความงาม มองการแต่งตัวก่อนแหละ มองพรูปลักษณ์ภายนอกก่อนโอเคไหมผ่านไหมอ่ะผ่านไม่ได้สวยมากแต่ก็โอเคสะอาดสะอ้านหรือว่าเป็นคนอาจจะบุคลิกท่าทางหรือรูปร่างรูปร่างเขาก็แบบเป็นคนรู้จักดูแลตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือการแต่งตัวเขาสะอาดสะอ้านมันก็ทำให้น่ามองไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย แต่คราวนี้กำลังจะบอกว่า ถ้าเกิดว่านะคะถ้าเกิดว่าประการด่านต่อไปที่เขาจะมองก็คือเขาจะมองว่า เวลาพูดคุยสนทนาความคิดของผู้หญิงคนนั้น ความคิดของผู้ชายคนนั้นเขาเป็นยังไง แตกฉาน มีความคิดเป็นเด็กไปไหมมีความรับผิดชอบไหม เขาก็จะสังเกต ในการบทสนทนาจะจะ จะจะคุยกันเรื่องอะไรก็ตาม มันถ้าได้มีการแสดงความคิดเห็นอะไรขึ้นมา เขาจะรู้เลยว่าวุฒิภาวะของผู้หญิงหรือผู้ชายคนนั้นน่ะเป็นยังไงนะคะ สามารถ สามารถเป็นผู้ใหญ่ ที่ในอนาคตหรือว่าความคิดเขายังไม่โตหรือเขายังเป็นเด็กอยู่ คุณอาจจะเคยคุยกับผู้ใหญ่บางคนนะ แต่เวลาการคุยพอเขาคุยออกมาเนี่ย ตอนแรกคุณอาจจะมองโอ้เขาอายุมากแล้วนะ อายุแก่กว่าคุณห้าหกปีอะประมาณนี้แล้วกันสมมุติ แต่พอคุยออกมาป๊าด คุณเคยเจอไหม คือตายแล้วเขาคิดอย่างนี้ได้ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยคุณเคยไหมว่ามันจะมีคำมันจะมีคำถามในใจนะ แต่คุณก็จะไม่เบรกเขาต่อหน้าแล้วว่ามันเป็นเป็นมารยาทสังคมนะ ก็จะไม่พูดออกไป แต่อู้ตายแล้วเขาคิดอย่างนี้ได้ยังไงแบบอุตตาตกใจมากนะคะ คือบางครั้งคนเราอะมันไม่ได้อยู่ที่อายุนะ มันอยู่ที่ความคิด เพราะฉะนั้นการที่คุณจะจะรู้ว่าคนคนนั้นเขาโตหรือเขาเด็กเนี่ยให้คุณดูดูคำ คำพูดคำจาของเขาหรือการคุยบทคุณคุณคุณลองโยนโยนบทสนทนาอะไรสัก ตั้งขึ้นมาก็ได้ประเด็นอะไรก็ได้นะให้ให้เขาเป็นประเด็นที่ให้เขาแสดงออกถึงความคิดของเขาว่าเอ้ยถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์อย่างเนี้ย เขาจะแก้ปัญหายังไง คุณว่าเป็นคุณคุณจะคิดจะคุณจะทำยังไงอะไรอย่างนี้ก็ได้แบบลองให้เขาให้เขาได้ ได้ได้ใช้สมองของเขาอะแล้วคุณจะรู้ว่าเด็กคนเนี้ยหรือผู้ชายหรือผู้หญิงคนเนี้ยเขาเขาโตหรือยังนะคะเอออันนี้เป็นการเช็คเช็คเช็คขั้นขั้นพื้นฐานนะเช็คเช็คคน นะความคิดของคนแล้วก็จะรู้ว่าเขาไปกับคุณได้ไหมเขาจะนำคุณได้ไหมหรือว่าโอ้ตายแล้วคบไปก็คุณต้องจูงเขาตลอดชีวิตนี่ก็ไม่ไหวนะ อืมนะคะ ทุกคนก็ไม่อยากจะเหนื่อยนะคะ